สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มาวิเคราะห์กราฟบิทคอยน์กันนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มันทุบลงมาแรงมากจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนคนครับผมพิชจาก iPitch Studio วันนี้อยู่ในช่อง iPitch Studio แล้วกันนะอ่ะเอาเป็นว่า เมื่อวานนะครับตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับก็ตัวราคาคริปโตเนี่ยมันมีการรูดลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับซึ่งตัว Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าทิ้งตัวลงมารุนแรงมากนะครับจากประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน นะครับร่วงลงมาอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่าในโซนนี้นะครับเนี่ยนะก็คือแท่งแดงแท่งนี้เลยนะครับซึ่งแท่งแดงแท่งนี้นะครับก็เป็นแท่งที่แบบมันคือมามากนะครับ คล้ายๆกับแท่งแถวๆตรงนี้นะครับที่ผมเคยนับเป็นคลื่น A ย่อยไปนะครับทีนี้เนี่ย ผมเองไม่ได้อัพตัวสภาพกราฟมาตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับว่า เอ้มันจะพอจะเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับก็คือรอบที่แล้วนะครับที่คิดไว้เนี่ย ในคลิปเก่าๆเนี่ยก็บอกไว้ว่าถ้าเกิดมันไม่หลุด สี่หมื่น นะครับก็น่าจะพอไปต่อได้นะครับโดยที่เป้าหมายของเรานะครับก็คือเป็นคลื่นสีคลื่น C สีเขียวนะครับซึ่ง พอเมื่อวันซืนอ่ะผมก็ดีใจนะครับที่ตอนที่มันลงมาเนี่ยมันก็ไม่หลุด สี่หมื่น นะครับแล้วก็มันก็พุ่งขึ้นไปนะ break high ไปด้วยนะครับทำให้ในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่ามันจะไปนะไปถึงเป้าก็คือไอ้กล่องเขียว แต่ทีนี้นะครับก็พอไปถึง สี่หมื่น ตอน สี่หมื่นหกพัน นะครับมันก็ทุบตัวลงมานะครับทิ้งตัวทิ้งดิ่งนะครับทำให้ต้องกลับมามองใหม่นะว่าตกลงเนี่ยคลื่นในคลื่นย่อยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ตอนนี้นะครับก็ที่เคยนับไว้เนี่ยใน สีเหลืองนะครับที่เป็นตัวเมจิกสีเหลืองเนี่ย ก็ผมคิดว่าตรงนี้เป็นคลื่น B ทิ้งตัวลงมาตรงทั้งชุดนี้นะครับก็น่าจะกลายเป็นคลื่น C ไปนะครับทีนี้ไอ้ตัว ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนี้นะครับ อาจจะนะครับเป็นคลื่นคือพอมันไม่ได้หลุดมันก็ยังไม่ได้หลุด สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับในโซนนี้นะก็ทิ้งตัวลงมาตรงนี้ผมก็ยังมองว่ามันยังขึ้นต่อได้นะพอจะขึ้นต่อได้โดยที่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุด สี่หมื่น เหมือนเดิมนะครับก็ยังมีแนวโน้มว่าพอจะไปต่อได้ตอนนี้ก็มาสร้างกรอบนะครับเราสามารถตี trend line ในโซนบนได้แล้วนะครับก็โซนนี้นะครับก็ไม่ควรจะหลุด trend line แล้วนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับมีการย่อตัวหรือว่า sideway ออกข้างไปแล้วก็พุ่งต่อเนี่ยก็ยังคิดว่านะมีโอกาส พุ่งต่อไปที่กล่องเดิมได้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะว่า Bitcoin เนี่ยผมก็ยังมองเป้าเดิมนะครับ อยู่ที่โซนๆประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับ แต่ว่าผมอาจจะทยอย take profit นะครับ ลงมาออกมานะครับจาก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ในโซนนี้นะครับ เพราะว่าเริ่มเสียวแล้วนะ มันมีอาการยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ในภาพคลื่นใหญ่นะครับ ก็ยังมองเป็น A B C X A B C นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตรงคลื่น B ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็น sideway ออกข้างที่เป็นคลื่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยเทียบกับคลื่นท่อนล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้พอย่อย time frame ไปดูใน time frame สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็พอจะมโนขึ้นมาได้ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราจะมองเป็นคลื่น C สีเขียวนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับ ลงมาเนี่ยผมว่าต้องมีเป็นชุดอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับ เป็นคลื่น B นะ ตรงนี้ทิ้งตัวลงมาเนี่ยเป็นคลื่น A ไม่หลุดโลด้วยนะอ่ะเกือบเกือบแต่ไม่หลุดนะก็ยังถือว่าเป็น A B C อะไรทรงประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็น่าจะมีสักขาหนึ่งขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้ ซึ่งตัวคลื่น C เนี่ยบางทีมันก็อ่ามันก็อาจจะเป็น A B C จบเลย หรืออาจจะเป็น ห้าคลื่นอย่างเงี้ยนะครับ ไปอย่างงี้นะ แต่ว่าใกล้เคียงกันนะ คือเป้าเนี่ยผมก็ยังมองอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่น นะครับ โดยประมาณประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆได้ โดยสรุปนะก็คือไม่หลุด สี่หมื่น จริงๆอ่ะเป้าใหม่นะครับ ไม่หลุด สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็ ถือว่ายังโอเคดีอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดมานิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็ยังมองเป็นขาขึ้นกันหมดนะครับ มีตัวน่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Alephium นะ เป็นเหรียญขุดนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ย คือมันขึ้นมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใน time frame week ก่อนนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ Momentum เนี่ย ใน time frame month เนี่ยขึ้นเป็น positive แล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยก็พอจะมองกาวๆเลยนะว่ามันน่าจะบินไปได้ไกล แต่นะครับ condition นี้ก็คือ time frame month เมื่อ อาร์ เอส ไอ มันขึ้นไปแล้วเนี่ย บางทีมันมีการย่อของใน time frame ย่อยๆ เช่น time frame day หรือ time frame สี่ เอช นะครับ ก็อาจจะทำให้ไส้เราแตกได้นะครับ โดยที่พอย่อย time frame มาอยู่ที่ time frame day เนี่ย ตัว momentum นะ มันก็เขียว positive มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตัวคลื่นย่อยในชุดนี้นะครับ คือผมนับพยายามนับแล้วนะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้ามองตรงชุดนี้ทั้งชุดนะ เป็นคลื่น A ขึ้นไปนะครับ sideway ออกข้างเป็นคลื่น B ตอนนี้เรากำลังดำเนินคลื่นอยู่ในคลื่น C นะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะต้องมีคลื่น X นะครับ ยิ่งใหญ่หนึ่งคลื่นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ถ้าเกิดมันอยากจะขึ้นต่อนะครับ ซึ่งไอตัวคลื่น X ตัวนี้แหละนะ ที่ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เราไส้แตกได้นะครับ โดยถ้าเกิดมันเกิดสัญญาณ bearish ขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมอาจจะต้อง sell ขายทิ้งนะตัวนี้นะ แต่ว่าโดยพฤติกรรมของมันตอนนี้เนี่ย ก็คือมันวิ่งตาม Bitcoin ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรามาดูในตัว time frame เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็พอจะมอง A B นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น A B ขึ้นไปเป็น C X ลงมานะครับ ขึ้นไปอีกคลื่นหนึ่งเป็น A แล้วก็เป็น B ตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีคลื่น C สอดรับกับเรื่องของ อี ที เอฟ นะ ผมว่าตอนตัวนี้เนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับ ก็เป็นเหรียญขุดเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆคนไหนที่ เป็นสายขุดอยู่นะ เอาการ์ดจอมาขุดได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Alephium นะครับ ก็ในชุดคลื่นเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไปต่อได้สักประมาณแถวๆนะ โดยประมาณก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรแถวๆนี้แหละนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็เอาเป็นว่าผมกาไว้เหรียญนี้เหรียญหนึ่งนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยจะมี Ergo นะที่มีอาการว่ามันจะวิ่งนะ แต่ว่ามันลงมาเยอะนะครับ ก็อาจจะวิ่งไปได้ยังไม่ไกล เดี๋ยวอาจจะต้องดูทรงมันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคเพื่อนคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ยังไงฝากเอาไปเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องของการเทรดเนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตลาดมันค่อนข้างใหญ่เนาะ ผมมองว่ามันจะขึ้นแต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันจะลงเนี่ย <laughs> มันก็ลงได้นะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันอ่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม